น้องเกลขึ้นไปเลย ขึ้นไปข้างบนเลย เอาตุ๊กตาหมีมาให้แม่ก่อน เอามาฝากแม่ไว้ก่อน
ระวังหน่อยสิ
พี่กวางอ่ะต้องระวังน้อง ไปขึ้นไปเลย สนุกไหม แค่นี้ก็สนุกเหรอ ไปพาน้องขึ้น
น้องแก้วไปไหนแล้วอ่ะ
ก็นั่นไงอยู่นั่นไง พาน้องขึ้นไปไป พา
พี่แก เขาเรือไม่ได้นะ
ไม่เล่นหินไม่เล่นหินลูก ไม่เล่น มาลง ไปเลย คือน้องเกลมีนาฬิกาด้วย นาฬิกากัปตันอเมริกา ไปขึ้นเลย ปุ๊บไหว มาขึ้น มาอ้าว จ๊ะเอ๋ น้องแก้ว
ไปเล่นกัน ที่บอกมีของผู้หญิง
ตัวเองปีนได้ไหมน่ะน้องเกล
พี่เป็นพี่
ดูพี่กวางมันเป็นลิง เก็บอะไรมาเล่นคะเอาทิ้งเลย เอาไปให้แม่ทิ้งให้ไป อะไรครับ
ผมจะไปสไลด์ตรงนั้นก็ร่วงลงมานะ
ไปดิไปเดี๋ยวพ่อ ไปรอตรงนู้น ไปดูพี่กวาง
โอ้ย
นี่ไงมันโอ้โหนี่ไง
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ไปมาหาน้องตรงนี้
อ่ะไม่รอด
น้องเกลจะลงไปเหรอ ดูน้องเกลมันจะลงไปตรงนู้น ไปดูน้องเกลตรงนู้นไปรอตรงนู้นน้องเกลมันลงมาแล้ว
แก้ว มาหาแล้ว
น้องเกลอยู่ไหนนะ
อ๋อตาพี่เจอแล้วอยู่ข้างในห้องคุณมา
ไหน ไหนอะ
อยู่นี่เอ้ยไปอยู่แล้วนะเจอแล้ว แล้ว
อ้าว พ่อก็ไปรอข้างล่างตั้งนานมึงขึ้นมาข้างบนเนี่ย นี่ไง มันไม่กล้าลงไปเนี่ย มาพักกินน้ำก่อนมาป่าไปพักกินน้ำกันนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไรคะ พักกินน้ำก่อน
เฮ้ยซอมบี้
ไปดิไปหาพี่อย่าร้องไปวิ่งไปเลย
มาแอบในนี้แล้ว
ขึ้นได้ไหมน่ะน้อง ขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นค่ะมา เล่นสไลเดอร์กันดีกว่า ไป เล่นสไลเดอร์นะ โอ้ ไปขึ้นไปเลย ไปเดินขึ้นไป
ซอมบี้มา ซอมบี้มา
โอ้เก่งยังเลยขึ้นได้แล้วนุ่น มาลงมา มา <laughs> ไปขึ้นไป
นี่แน่นี่แน่ เดินมานี่ เยอะนี่ ซอมบี้มันจะไล่กัด ซอมบี้ เร็วซอมบี้กัด โอ้ย เราจะขยับไปข้างหน้า ขยับไปข้างหน้า แล้วก็ให้เราไปทางโน้นแล้วก็ให้เราไปทางนี้ เป็นทางนี้น้องทางนู้น แล้วก็ เราต้องขาดอีกคนนึง น้อง
เบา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  เบาเบาน้องเวียนหัว
พอกันค่ะ หยุด
ไฟที่แต่ไม่ขึ้น จับดีๆนะ
กลัวไหมโอ้ ทำไมอ่ะพยายามเล่นกันโอ้เท้าจะหยุดไม่ไหว ไปอยู่ทางนู้นกัน
เอาอะไรคะ ไปกลับบ้าน
ไม่ตกไม่ตกเลื่อนมือขึ้นไปเลื่อนมือขึ้นไป เออเลื่อนมือขึ้นไปเลื่อนมือขึ้นไป นี่อาจารย์